ค่ะ และด้วยความที่เทคโนโลยี 3G ค่ะ ทั้งเร็ว ชัด เหมือนจริง และทันทีทันใด ทำให้สามารถใช้วิดีโอคอลโทรคุยโชว์หน้าโชว์ตาได้ เพียงแค่เรามีมือถือที่รองรับระบบ 3G มีกล้องด้านเดียวกับหน้าจอ และอยู่ในพื้นที่ให้บริการเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้ก็สามารถรองรับการประชุม 2 ช่องทาง ผ่านภาพและเสียงได้อย่างชัดเจนไม่มีสะดุดอีกด้วยค่ะ คราวนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ฝากซื้อของแล้วก็เราก็สามารถจะถ่ายทอดสดผ่านวิดีโอคอลแล้วก็คุยไปพร้อมๆกันได้ แค่นี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าซื้อของไม่มีผิดพลาดแน่นอน
สนับสนุนโดย IEC 3G Change Your Life